Welcome everyone to the Blind Special Reading Podcast Season four สวัสดีค่ะ ดิฉันบัวค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งของ Podcast Season สี่ ซึ่งนี่เป็น episode แรกของหัวข้อเพลงและภาพยนตร์ค่ะ แค่ชื่อหัวข้อก็น่าสนใจมากๆเลยนะคะ โดยใน episode ที่หนึ่งดิฉันจะพาคุณผู้ชมเรียนรู้ภาษาอังกฤษผ่านบทเพลงที่มีชื่อว่า Zombie ของวงดนตรีแดนกิมจิ เดซิก จากค่าย เจ ว าย พี Entertainment ประเทศเกาหลีค่ะ โดยเนื้อเพลงจะเปรียบเทียบคนที่กำลังประสบปัญหาด้านความรัก ไม่ว่าจะเป็นอกหักหรือความรักไม่สมดุลบ้าง จนตัวเองเสียใจแล้วใช้ชีวิตเหมือนกับซอมบี้ที่ใช้ชีวิตอย่างว่างเปล่า ไร้ชีวิตชีวา และไร้หัวใจ แค่ฟัง intro ก็น่าสนใจแล้ว เชิญรับฟังต่อได้เลยค่ะ Breathing but I have been dying inside. Nothing new and nothing feel right. Breathing ฉันกำลังหายใจอยู่เหมือนทุกๆวันนะ But I have been dying inside. แต่ฉันรู้สึกว่าฉันตายไปแล้วอ่ะจากภายในจิตใจของตัวเอง Nothing new and nothing feel right. มันไม่มีอะไรใหม่ๆ ไม่มีอะไรที่ทำให้ฉันรู้สึกว่ามันดีเลย Deja vu, so I close my eyes. Let the demon sing me a lullaby. Deja vu เป็นคำที่คนไทยอาจจะไม่ค่อยคุ้นหูกันเท่าไหร่ ซึ่ง Deja vu เป็นภาษาฝรั่งเศส หมายความว่าเป็นเหตุการณ์ที่มันไม่เคยเกิดขึ้น แต่เรากลับรู้สึกว่ามันเคยเกิดขึ้นแล้ว อย่างเช่น ท่านผู้ฟังบางท่านอาจจะรู้สึกว่าบางคนเรารู้สึกคุ้นหน้าเขามาก แต่เราไม่เคยเจอเขามาก่อนเลย อย่างนี้ก็เรียกว่าเหตุการณ์เดจาวูได้เช่นกันค่ะ เพราะเหตุการณ์เดจาวู so I close my eyes ฉันก็เลยหลับตาทำเป็นไม่สนใจเหตุการณ์ที่มันมารบกวนสมองของฉันอยู่ในตอนนี้ Let the demon sing me a lullaby. Let the demon D E M O N demon เป็นคำนามที่แปลว่าปีศาจ ฉันก็เลยปล่อยให้ปีศาจเนี่ยได้ sing me a lullaby ได้ร้องเพลง lullaby L U L L A B Y lullaby เป็นคำนามที่แปลว่าเพลงกล่อมเด็ก ก็คือปล่อยให้ปีศาจเนี่ยร้องเพลงกล่อมให้ฉันหลับไปเลย Today is a present that I don't want, so I'm wandering in this world. Today is a present วันนี้คือของขวัญ ของขวัญที่ that I don't want ที่ฉันไม่ได้ต้องการมันเลย So I'm wondering. Wonder wonder คือ W O N D E R wonder แปลว่า เป็นคำกริยาที่แปลว่าสงสัย ซึ่ง so I'm wondering in this world ฉันก็เลยสงสัยว่าในโลกนี้ ในโลกนี้อะไรต่อ สงสัยว่าในโลกนี้เนี่ย Am I really the only one who's been wanting to die out from the sun and run? สงสัยว่า am I really the only one มีฉันคนเดียวจริงๆหรือที่ Who's been wanting to hide out from the sun ที่อยากจะหลบซ่อนจากดวงอาทิตย์อย่างอย่างนั้นไม่พอ and run อยากวิ่งหนีมันด้วย หมายความว่าฉันไม่อยากจะตื่นเช้ามาทำอะไรเจอเหตุการณ์อะไรซ้ำๆแบบนี้อีกแล้ว When we live a life always dreaming for a dream to come true. When we live a life เวลาเมื่อเราใช้ชีวิตเนี่ย พวกเราก็มักจะ always dreaming for a dream to come true จะฝันหลาย ๆ อย่างมากที่แบบเฮ้ยอยากให้ฝันมัน come true อยากให้ฝันมันเป็นจริงได้ ก็คือเหมือนเราฝันว่าอยากจะมีแฟนที่ดี อยากจะมีประสบความสำเร็จด้านความรักบ้าง ไม่อยากอกหักแล้ว หรือว่าอยากมีบ้านหลังใหญ่ ๆ อยากมีอยากรวย อยากมีฐานะที่มั่นคงอะไรก็ตามแต่ So I live this life wanting something I can't see. So I live this life ฉันก็เลยใช้ชีวิตเนี้ย เพื่อความต้องการบางอย่างในสิ่งที่ฉัน something I can see ฉันมองไม่เห็นมันด้วยซ้ำ รวมไปถึง and something I can reach or something that could not exist สิ่งที่ฉันไม่สามารถไขว่คว้ามันได้ หรือสิ่งที่มันไม่มีอยู่จริงก็คือ could not exist E X I S T exist เป็นคำกริยาที่แปลว่า มีอยู่หรือแปลว่ามีชีวิตก็ได้เช่นกัน I feel like I became a zombie. Not alive, but I'm still walking. I feel like ฉันก็รู้สึกว่าฉันเนี่ย I became a zombie ฉันจะกลายเป็นซอมบี้แล้ว Not alive alive คือ A L I V E alive เป็นคำวิเศษที่แปลว่ามีชีวิตอยู่ Not alive ก็รู้สึกแบบไม่มีชีวิตอะ but I'm still walking แต่ฉันก็ยังคงเดินได้ นึกถึงแบบซอมบี้ในหนังที่จะแบบว่าโผล่มาจากหลุมศพ เดินหลอกผู้คนไปมา ซึ่งเราไม่สามารถสื่อสารกับเขาได้ ก็คือเป็นซอมบี้ที่เดินได้ แต่แบบไม่สามารถคุยได้ ไม่มีชีวิต ไม่มีความคิดแล้ว When the sunrise is upon me, I be waiting for the day to pass by. Oh I. When the sunrise sunrise คือพระอาทิตย์ขึ้นนั่นเอง When the sunrise is upon me upon U P O N upon นี่เป็นคำบุพบทที่แปลว่าด้านบน เมื่อพระอาทิตย์มันอยู่ข้างบนฉัน ประมาณว่าพระอาทิตย์มันเริ่มขึ้นมาใหม่แล้วเนี่ย I be waiting for the day to pass by ฉันจะรอคอยให้ไอ้วันเนี้ยมันผ่านไปเร็วๆด้วยซ้ำเพราะอะไรกัน Oh why I became a zombie and there's nothing that can cure me. ฉันก็กลายเป็นซอมบี้แล้ว and there's nothing that can cure me และไม่มีอะไรที่สามารถ cure ฉันได้ C U R E cure ที่แปลว่า รักษาหรือเยียวยาฉันได้ So tomorrow I know I be just the same you see me wishing to stop and close my eyes. ยังไงซะ so tomorrow วันพรุ่งนี้เนี่ย I know I be just the same you see me ฉันรู้ว่าฉันน่ะจะเป็นเหมือนเดิมอย่างที่คุณจะเคยเห็นฉัน Wishing to stop and close my eye ฉันก็หวังว่ามันเหตุการณ์นี้จะหยุดได้แล้ว แล้วก็จะหลับตาลงไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหมือนเดิม No more of this I wanna cry. Dry out, but feel like I should cry. Tell the world that I'm still here tonight. No more of this I wanna cry. ฉันขอไม่เอาอะไรแล้วได้ไหมอ่ะ ฉันอยากจะร้องไห้เหลือเกิน ร้องไห้จน dry out คือร้องจนแบบมันแห้งไปหมดไม่มีน้ำตาแล้ว but feel like I should cry แต่ฉันก็รู้สึกว่าฉันอยากจะร้องไห้ต่อไปนะ Tell the world that I'm still here tonight. ช่วยบอกโลกทีว่าคืนนี้ฉันยังคงอยู่ตรงนี้นะ ฉันยังมีอะไรที่ต้องทำอีกมากมาย ไม่ได้แค่ประสบปัญหาแล้วแบบจะอยู่อย่างโดดเดี่ยวนะอะไรอย่างเงี้ยอยากจะบอกให้โลกรู้ว่าฉันกำลังพบเจอปัญหาอะไรเนื้อเพลงนี่แบบค่อนข้างค่อนข้างเศร้านะคะ แต่ว่าเพลงก็เพราะมากเช่นกันค่ะ สรุปคำศัพท์ภาษาอังกฤษประจำวันนี้นะคะคำว่า demon D E M O N demon เป็นคำนามแปลว่าปีศาจ lullaby L U L L A B Y lullaby เป็นคำนามที่แปลว่าเพลงกล่อมเด็ก wonder W O N D E R wonder เป็นคำกริยาแปลว่าสงสัย exist E X I S T exist เป็นคำกริยาแปลว่ามีอยู่หรือมีชีวิตก็ได้ค่ะ alive A L I V E alive เป็นคำวิเศษที่แปลว่ามีชีวิตอยู่ upon U P O N upon เป็นคำบุพบทแปลว่าอยู่ด้านบน cure C U R E cure เป็นคำกริยาที่แปลว่ารักษา และคำว่า dry out D R I E D O U T dry out เป็น verb ที่แปลว่าทำให้แห้งผาก หรือแปลว่าหยุดก็ได้ ซึ่งอันนี้จะเป็น verb ช่องสองของคำว่า dry D R Y นั่นเองค่ะ หวังว่าคุณผู้ฟังจะได้รับสาระและความสนุกไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ Thanks for listening. See you again. Goodbye.